แผนตาลาตีตัมปงกันครับ แผนตาลาตีตัมปง หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะฮะตามความหมายของ ผู้เขียนนะฮะนั่นก็คือกลยุทธ์การแทรกซึมฮะ เมื่อสองวันที่แล้วนะครับเราได้พูดถึง นโยนโยบายลับ นะครับนโยนโยบายลับ ขององค์กรอิสลามโลกนะครับที่มีต่อประเทศไทย นะครับครั้งที่แล้วเราพูดไปตอนที่หนึ่งแล้วนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดในหนังสือนะครับจะมีทั้งหมดยี่สิบห้าเรื่อง แต่เมื่อครั้งที่แล้วนะครับเมื่อสองวันที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องที่หนึ่งถึงเรื่องสิบสามไปแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดภาคต่อที่เหลือนะครับ แต่ ท่านผู้ชมครับ คนไทยทั้งแผ่นดินครับหรือคนที่รับชมอยู่ทั่วทั้งโลกครับ ก่อนที่ผมจะข้ามไปข้อสิบสี่ต่อจากครั้งที่แล้วที่กำลังดูเด็ดเผ็ดมันมากนะครับเพราะว่าแต่ละข้อที่เราพูดออกมาเนี่ยแล้วก็ถามความเห็นท่านผู้ชมไปแล้วด้วยว่าท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมว่ามันตรงกับปัจจุบันที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับแผนที่คิดจะยึดประเทศไทยเป็นรัฐอิสลามเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดเอกสารนะครับ ให้ดูนะครับ แผนตาลาตีตัมปงนะฮะ ซึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณผู้เขียนนะครับ คุณพิชัยยุทธสยาม พันธกิจนะครับ ที่นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มามามา ให้คนไทยได้รับรู้นะครับ แต่น่าเสียดายว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีมีสั่งพิมพ์ไปเนี่ยไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ทำ ซ้ำมานะครับ จึงหายากมากครับจึงหายากมากแต่ก็ยังโชคดีครับที่ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดลใจให้พี่ขุนเดชไปหาเจอนะครับในร้านหนังสือนะครับของ ก็เลยเจอนะฮะในหนังสือร้านหนังสือเก่าๆนะฮะ นี่คือนโยบายลับครับขององค์กร อิสลามโลกที่มีต่อประเทศไทยนะฮะ เนี่ยครับนโยบายลับ นะครับนโยบายลับนะครับขององค์องค์กรอิสลามโลกที่มีต่อประเทศไทยครับ นะฮะ เนี่ยฮะดูดูเล่มหนังสือฮะดูขลังมากเลยฮะนี่เล่มเก่าแล้วนะครับดูสีฮะ แต่ ก็ ยังดีว่ายังยังหาเจอนะฮะยังหาเล่มนี้เจอนะครับจากสำนักพิมพ์นะครับสยามมิตร พับลิฟติ้งเฮาส์นะครับ นะครับ ครับจาก ผู้เขียนนะครับคุณพิชัยยุทธสยามพันธกิจนะฮะ นะครับครั้งที่แล้วเราได้พูดไปแล้วนะฮะ ถึงข้อสิบสามแต่ผมอยากจะ มา ก่อนที่จะข้ามไปฮะมันมีอยู่ข้อหนึ่งฮะท่านผู้ชมครับ คือข้อแปดฮะ พอดีวันนี้ผมได้แกะรอยเรื่องข้อแปดมาเพิ่มเติมฮะข้อแปด ข้อแปดนั่นหมายถึงว่าการให้กลุ่มนายทุนชาวมาเลเซียเข้ามาครอบงำระบบหวยเถื่อนของไทยฮะ ก็พอดีว่าผมได้ นะฮะได้พูดคุยกับ ผู้ที่อยู่ในวงการหวยมานะครับมามา มาล่าสุดเนี่ยนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ พอปรึกคุยกันคุยกันมาเนี่ยก็เลยแกะรอยได้ว่าเออ ทำไม มันเหมือนกับหวยมันล็อก มาตลอดช่วงหลังเนี่ยนะครับหลายปีเนี่ยเหมือนหวยมันล็อกกันนะฮะ แล้วมันก็จะเป็นข้อสงสัยที่ครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับท่านผู้ชมครับที่ผมยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มทุนชาวมาเลเซียต้องมาครอบงำระบบหวยเถื่อนของไทย เพื่ออะไร